หมวดที่ 7 ข้อ 226 ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมมีประเภทประเภทละ 7 อริยทรัพย์ 7 อย่าง สัทธาธนัง ทรัพย์คือศรัทธา สีลธนัง ศีล ทรัพย์คือศีล หิริธนัง ทรัพย์ คือหิริ โอตปะธนัง ทรัพย์คือโอตปะ สุตะธนัง ทรัพย์คือสุตะ จาคะธนัง ทรัพย์คือจาคะ ปัญญาธนัง ทรัพย์คือปัญญา โพชฌงค์ 7 อย่าง สติสัมโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ความระลึกได้ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้คือการ สอดส่องธรรม วิริยะสัมโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้คือความเพียร ปิติสัมโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ คือความอิ่มใจ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้คือความสงบ สมาธิสัมโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญาเครื่องตรัสรู้คือความตั้งใจมั่น อุเบกขาสัมโพชฌงค์ องค์แห่งปัญญา เครื่องตรัสรู้คือความวางเฉย บริขารของสมาธิ 7 อย่าง สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจา การเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาอาชีวะความพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบ อสัทธรรม 7 อย่าง ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นคนไม่มีศรัทธาหนึ่ง เป็นคนไม่มีหิริหนึ่ง เป็นคนไม่มีโอตปะหนึ่ง เป็นคนมีสุตตะน้อยหนึ่ง เป็นคนเกียจค้านหนึ่ง เป็นคนมีสติหลงลืมหนึ่ง เป็นคนมีปัญญาทรามหนึ่ง สัทธรรม 7 อย่าง ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นคนมีศรัทธา เป็นคนมีหิริ เป็นคนมีโอตปะ เป็นคนมีพหูสูต เป็นคนปรารภความเพียร เป็นคนมีสติมั่นคง เป็นคนมีปัญญา สัปปุริสธรรม 7 ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้รู้จักเหตุหนึ่ง เป็นผู้รู้จักผลหนึ่ง เป็นผู้รู้จักตนหนึ่ง เป็นผู้รู้จักประมาณหนึ่ง เป็นผู้รู้จักกาลหนึ่ง เป็นผู้รู้จักบริษัทหนึ่ง เป็นผู้รู้จักบุคคลหนึ่ง นิเทศวัตถุ7อย่าง ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในสมาทานสิกขา ทั้งเป็นผู้ไม่หมดความรักในการสมาทานสิกขาต่อไปด้วย เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการไตร่ตรองธรรม ทั้งเป็นผู้ไม่หมดความรักในการไตร่ตรองธรรมต่อไปด้วย เป็นผู้พอใจอย่างแรงกล้าในการปราบปรามความอยาก ทั้งเป็นผู้ไม่หมด รักในการปราบปรามความอยากต่อไปด้วย เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการเร้นอยู่ ทั้งเป็นผู้ไม่หมดความรักในการเร้นอยู่ต่อไปด้วย เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการปรารภความเพียร ทั้งเป็นผู้ไม่หมดรักในการปรารภความเพียรต่อไปด้วย เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในสติ และปัญญาเครื่องรักษาตน ทั้งเป็นผู้ไม่หมดความรักในสติและปัญญาเครื่องรักษาตนต่อไปด้วย เป็นผู้มีความพอใจอย่างแรงกล้าในการแทงตลอดซึ่งทิฏฐิ ทั้งเป็นผู้ไม่หมดความรักในการแทงตลอดซึ่งทิฏฐิต่อไปด้วย